สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่9นะครับเดือน9 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยเช่นเคยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางในสูตรเม็ดเดียวนะครับของวันที่8นะครับเมื่อวานนี้ผมต้องใช้คำว่า กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลุดนะครับในสูตรนี้หลุดหมดเลยทั้งตัววิ่งตัวรูดนะครับเนาะไม่เคยแบบนี้นานแล้วนะครับพี่เนาะหลุดนะครับอย่างน้อยต้องมาตัวเด่นนะครับอย่างน้อยต้องมาตัวเด่นนะครับแต่นี่ ตัววิ่งตัวเด่นก็หลุดนะครับผมเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับแนวทางก็ได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมมีหลุดและก็มีเข้าเสมอนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยทุกครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับสำหรับ แนวทางนะครับตัวเลขที่ให้ไปให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับ ในวันนี้นะครับพี่ๆตัววิ่งนะครับตัวรูดของเรานะครับที่จะให้ไปก็ ผมให้วิ่งไปที่ 2นะครับ สายรูดนะครับผมสายรูดผมให้ไปที่ 7 นะครับผม เน้นไปในที่รอบปกติ ลอง VIP นะครับผม สายรูด7นะครับก็จะมี 70 71 72 73 74 75 76 77 78แล้วก็79นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับในตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้5คู่นะครับพี่เนาะเน้นให้5คู่นะครับ ก็จะมีนะครับผม ก็จะมี70นะครับ72 74 75 76แล้วก็นะครับแล้วก็พอดีเนาะ5คู่เนาะ70 72 74 75 76นะครับผมเนาะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆ5คู่นะครับสลับตัวเจาะนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่เลข4นะครับก็จะเป็น470นะครับผม แล้วก็474นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมสลับแนวทางวันนี้ผมก็ขอให้มานะครับตรงๆเน้นๆนะครับเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ